วันนี้เราจะมารีวิวเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมฝาฉีกเล็ก และก็เฉาก๊วยในน้ำเชื่อมฝาฉีกใหญ่นะครับ และตัวใหม่พลาดไม่ได้เลย กับเฉาก๊วยในน้ำลำไย ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันเลย เฉาก๊วยในน้ำเชื่อมฝาฉีกเล็กนะครับก็จะมีลักษณะถ้วยเล็กๆแบบนี้นะครับเล็กที่สุดของในเนื้อเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมนะครับเปิดฝาออกมานะครับก็มีเนื้อเล็กๆขนาดนี้นะครับใส่น้ำแข็งก็กินได้เลย และเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมฝาฉีกใหญ่นะครับ ก็จะเปลี่ยนโฉมใหม่ของถ้วยนะครับ แล้วก็มีเนื้อข้างในนะครับ ขนาดใหญ่ขึ้น ขนาดใหญ่กว่าฝาฉีกเล็กนะครับ ซึ่งจะดูความแตกต่างกันได้เลยนะครับ ใครไม่ชอบหวานก็เติมน้ำแข็งลงไปก็รับประทานได้เลยครับ และโฉมใหม่เลยครับเฉาก๊วยในน้ำลำไยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยลักษณะเดียวกันกับฝาฉีกใหญ่นะครับ เปิดฝาออกมานะครับ ข้างในก็จะมีเนื้อลำไยแบบนี้นะครับ มาเป็นลูกๆเลย แล้วก็เนื้อเฉาก๊วยนะครับ ใส่น้ำแข็งนิดหน่อยนะก็รับประทานได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ 3 ตัวนี้นะครับ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน สำหรับเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมฝาฉีกเล็กนะครับ แนะนำขายนะครับราคาที่ 15 บาทนะครับ และเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมฝาฉีกใหญ่นะครับ แนะนำขายที่ 20 บาทถึง 25 บาทครับ และตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับกับเฉาก๊วยในน้ำลำไย แนะนำขายนะครับราคา 20 ถึง 25 บาทนะครับ ลองไปสั่งซื้อกันได้เลย